วันนี้นะคะน่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมคะเรื่อง จี พี เอส ของเรือลำเกิดเหตุมันตรวจสอบได้แล้วปรากฏว่ามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เรื่องการอ่าน จี พี เอส ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือชื่อคุณกิตติภัฏ ธนาสนธิราชมาออกรายการค่ะแล้วฟังดูนะท่านผู้ชมคะโอ้โหมันบอกหมดเลยนะ จี พี เอส เนี่ยบอกถึงพฤติกรรมการขับเรือบอกถึงเส้นทางเดินเรืออันนี้แน่ๆละแล้วก็บอกถึงช่วงเวลาเกิดเหตุด้วยนะคะอย่างที่บอกตำรวจเขาคาดเวลาเอาไว้แล้วล่ะว่าเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณใกล้ๆสี่ทุ่มครึ่งมันบอกหมดเลยค่ะ จี พี เอส ว่าขับด้วยความเร็วเท่าไหร่หักหัวเรืออะไรยังไงจนอาจจะพอคาดเดาได้ไหมว่าช่วงเวลาไหนตกช่วงเวลาไหนวนกลับมาหาอ่ะลองค่อยๆไปท่านผู้ชมคะคุณกิติพัฒน์ท่านนี้บอกก่อนเลยนะคะว่า จี พี เอส บนเรือยืนยันว่าเชื่อถือได้หนึ่งวินาทีเนี่ยมันอัพข้อมูลถึงสิบครั้งรับดาวเทียมสิบสองดวงเชื่อมต่อดาวเทียมสิบสองดวงพอขยับนิดนึงปุ๊บมันอัปเดตตลอดก็หมายความว่าแม่นยำสูงและบอกได้หมดเลยค่ะความเร็วการจอดการเร่งความเร็วกลับเรือหันหัวเรือองศาไปทางไหนรู้หมดเลยที่สำคัญก็คือรู้ข้อมูลสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุนะคะเอาพฤติกรรมการขับเรือก่อนค่ะขับเร็วไหมล่ะ
อืม
คุณกิติพัฒน์บอกว่ามีการเร่งเครื่องครั้งเดียวนะคะแถวแถวสะพานพระรามหกซึ่งไม่ใช่จุดที่ตกแต่เป็นเวลาใกล้เคียงกับจุดที่ตก และถ้านอกจากการเร่งเครื่องตรงนี้นะคะก่อนจะเร่งเครื่องใช้คำว่าเรือขับช้ามากประมาณสามน็อตสามน็อตก็คือประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเทียบกับความเร็วรถแต่มันเทียบตรงๆไม่ได้นะคะรถวิ่ง สามถึงสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้มันจะช้ามากแต่สำหรับเรือก็ก็ถือว่าช้าแต่อาจจะไม่ได้เทียบแบบเป๊ะๆกับรถได้ขนาดนั้นลักษณะคุณกิติพัฒน์อธิบายว่าเหมือนเรือมันไหลตามน้ำอะนะคะไหลตามน้ำหลังจากนั้นถึงจะเร่งเครื่อง
อืม
ส่วนเส้นทางเดินเรือ ก็ค่อนข้างเป็นไปตามที่ทั้งห้าคนพูดนะคะก็มีลอดสะพานพระรามแปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคุณกิติพัฒน์บอกว่าจากเส้นทางการเดินเรือข้อมูลที่มีเอามาหักล้างกับประเด็นคลิปภาพ ที่สงสัยกันว่าเหมือนคนตกน้ำอ่ะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพเลยก็ได้นะคะภาพที่ท่าเรือเทเวศที่มืดๆแล้วคนแบบเอ๊ะ จังหวะนี้เหมือนกับ คนตกน้ำหรือเปล่า
เหมือนเป็นแสงเงาเนี่ย
นี่นี่นี่ เนี่ย
ฟึบ อืม
ดูอีกทีนะคะจังหวะนี้นี่เราซูมเข้าไปให้ดู
ฟึบอ่า
เนี่ยเห็นไหมคะ คุณกิติพัฒน์บอกไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลมันไม่สอดคล้องกันยืนยันว่าภาพที่เห็นคล้ายเหมือนกับมีคนหรือมีอะไรตกน้ำเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องแสงไฟมากกว่า
อันนี้หักล้างได้เลยครับ ผมดูได้เลยว่าเขาวิ่งผ่านเนี่ยก็คือแสงไฟนะครับที่ที่โซเชียลออกมานะคือแสงไฟที่สะท้อนน้ำมันจะเหมือนคนตก แล้วก็น้ำเนี่ยที่วิ่งเนี่ยก็คือทางน้ำของท้ายเรือ เพราะเรือเคลื่อนที่อยู่
อืม
ครับแต่มองดีๆเนี่ยจะเป็นแสงไฟนะครับ
ครับ
อ่ะเนื่องเนื่องจากว่าทางริมฝั่งเนี่ยจะมีแสงไฟที่สาดมาในน้ำเนี่ยฮะถ้าจะมองดีๆนะครับอ่ะ
อืม
ค่อยๆมันคือแสงไฟฮะแล้วก็นักคลื่นน้ำเนี่ยมันก็ไปกระทบ มันทำให้ถึงเหมือนถึงโยกไฟไฟใต้น้ำคือหักเหของแสงไฟในน้ำอะครับ
ครับเพราะฉะนั้นยืนยันว่าอันนี้คือไม่ใช่ลักษณะที่แบบโยนแตงโมลงมาเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้เขามุ่งหน้าไปทางทิศใต้ซึ่งก่อนที่จะมีภาพน้องเขาถ่ายรูปอะครับ
ครับ
อืมซึ่งหักล้างกันได้
นี่ค่ะก่อนจะถ่ายรูปซะอีกซึ่งพูดถึงถ่ายรูปมาจับผิดภาพกันดีกว่านะคะถ้าเอาเรื่อง จี พี เอส เรือมาเทียบกับรูปที่ถ่ายแล้วบอกว่ามีเวลาด้วยเนี่ย มีรูปหนึ่งนะคะรูปของคุณกระติก อ่ะดูภาพคุณกระติกภาพนิ่งคุณกระติกนี่ค่ะสี่ทุ่มสิบสามนาทีถ้าดูเทียบกับ จี พี เอส ตรงไหมสี่ทุ่มสิบสามวิ่งผ่านมาตรงนี้ไหม
อืม
ปรากฏคุณกิติพัฒน์บอกว่าโอ้มันใกล้เคียงกันมากอะ
อืม
ชนิดที่ว่าถ้าข้อมูลไม่ตรงกันถ้าเวลาห่างกันนะคะห่างกันแค่หลักไม่กี่วินาที นี่เท่ากับว่าข้อมูลที่ได้จาก จี พี เอส เรือเนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องกับที่เขาบอกมานะคะคนบนเรือน่ะ ส่วนช่วงเกิดเหตุท่านผู้ชมจำได้ไหมคะตำรวจบอกว่าช่วงเวลาคาดว่าเกิดเหตุนะคะคือประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้าถึงสี่ทุ่มสามสิบสี่ถูกไหมคะ
อืม
ปรากฏว่าในรายการโหนกระแสเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยก็โชว์กระดาษชุดหนึ่งนะคะเป็นกระดาษที่บันทึกความเร็วเรือนี่กระดาษชุดนี้มันบอกนะคะว่าความเร็วเรือวิ่งอยู่ที่ประมาณแปดน็อตมาตลอดเลยเจ็ดแปดน็อตเจ็ดแปดน็อตมาตลอดแล้วอยู่ดีๆช่วงที่ตำรวจคาดว่าอาจจะตกเรือคือสี่ทุ่มยี่สิบเก้าความเร็วเรืออยู่ดีๆตกลงไปอยู่ที่ สามจุดสาม น็อต คุณกิติพัฒน์ใช้คำว่าแทบจะหยุด แทบจะหยุดนะคะ ก็เป็นไปได้ไหมว่าตรงนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือเพราะว่าช่วงเวลามันคาบเกี่ยวกันแล้วหลังจากนั้นหลังจาก สามจุดสาม น็อตที่ความเร็วมันตกลงมาแล้วเหมือนกับเรือมันแทบจะหยุดอะค่ะ
อืม
หลังจากนั้นพอเป็นสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทีปรากฏว่าเรือหักหัวกลับ ทวนอีกทีนะคะสี่ทุ่มยี่สิบเก้าเรือเหมือนกับหยุดนิ่ง
อืม
สี่ทุ่มสามสิบสี่ เรือหักหัวกลับ หลังจากนั้นสี่ทุ่มสามสิบเจ็ดเรือหยุดเลยค่ะความเร็วคือ ศูนย์จุดเก้า น็อตเลยเพราะฉะนั้นก็อาจจะสอดคล้องกับที่เขาบอกนะว่าตกเรือเสร็จปุ๊บมีการหักหัวเรือเพื่อกลับมาหาทันทีมันมีการหักหัวเรือเห็นชัดมีการเร่งเครื่องด้วยก็น่าจะจังหวะนี้แหละค่ะที่วนหาคุณแตงโม
นี่คือเวลาประมาณการได้เลยนะฮะว่า จังหวะนี้ที่แตงโมน่าจะตกไปตรงนี้ระหว่างตรงนี้นะฮะไล่ลงมาจนถึง สามทุ่มสามสิบสี่นาที
ใช่
ที่แตงโมตกนะฮะในช่วงเวลานี้
นี่น่าสนใจนะคะเรื่อง
อืม
จีพีเอส
ครับ คือคุยกันอย่างนี้ดีนะมันดูเป็นเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันดูจะพิสูจน์ได้เดี๋ยวเราพักกันสัก
ใช่